ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเรื่องของแม่ธรณีนะครับซึ่งเป็นสินค้าหนึ่งที่ใช้สาร biostimulant ของ Meta Bioscience ของเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลนะตอนนี้กังวลอย่างมากเลยก็คือว่าหลังจากที่เรานำสาร biostimulant เข้ามาใช้นะครับโดยเฉพาะตัวกรดอะมิโนนะครับมีบาง ผลิตภัณฑ์นะครับที่เอาตัวกรดอะมิโนไปใช้รวมถึงน้ำตาลกลูโคสและสาหร่ายต่างๆเอาไปผสมกับสารปรับสภาพดิน ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมกังวลมากเพราะว่า มีลูกค้าบางเจ้านะครับติดต่อเข้ามาว่าทำไมใช้สารปรับสภาพดินบางบางยี่ห้อแล้วจึงทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะครับจึงทำให้เกิดดินเนี่ยดินเปรี้ยวนะครับมีเชื้อราเกิดขึ้นที่ดินมากมายนั่นก็เพราะว่าสินค้าเหล่านั้นนะครับใช้กรดอะมิโนนะครับใช้น้ำตาลกลูโคสแล้วก็ใช้สารอื่นๆที่คิดว่าเป็น biostimulant ใส่เข้าไปในสินค้าตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งเหล่านั้นนะครับแทนที่จะทำให้จุลินทรีย์ดีหรือสิ่งมีชีวิตที่ดีนะครับเจริญเติบโตกลับตรงข้ามกันนะครับทำให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับเชื้อราที่ไม่ดีเจริญเติบโตแทนโดยเฉพาะเชื้อราที่มีผลต่อรากเน่าโคนเน่านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่านะครับในทุเรียนดังนั้นจึงอยากให้นะครับ ผู้ใช้นะครับต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าคุณจะใช้สาร biostimulant ขอแนะนำนะครับให้ใช้อยู่ไม่ไม่กี่ที่นะครับซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันเมตาไบโอไซน์ก็คือของบริษัทบ้านแก้วอโกรนะครับและอีกเจ้าหนึ่งก็คือของแม่ธรณีนะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าแม่ธรณีเนื่องจากมียอดขายที่เยอะมากขายดีมากก็จะมีการปลอมแปลงเกิดขึ้นนะครับวิธีการปลอมแปลงง่ายมากครับไปโพสต์ขายแล้วก็สั่งซื้อแต่จริงๆแล้วเขาไปก๊อปปี้ฉลากดังนั้นทางเรานะครับหรือทางแม่ธรณีก็เลยทำการป้องกันการก๊อปปี้โดยการออกแบบฉลากใหม่นะครับเน้นที่ตัวหนังสือให้ตัวนูนและลงสีทอง นะครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าเจอแล้วปรากฏว่าไม่มีสีทองนะครับไม่มีตัวนูนขึ้นมาเอามือจับไม่มีตัวนูนถือว่าเป็นของปลอมและเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ของปลอมสิ่งที่ตามมาคือว่าสาร biostimulant ที่อยู่ด้านในคือสารที่ไม่ได้การรับรองดังนั้นแทนที่จะเป็นคุณต่อดินและต่อพืชของคุณมันจะทำให้เกิดโทษซะมากกว่านะครับดังนั้นขอยืนยันนะครับว่าแม่ธรณีนะครับใช้สาร biostimulant ของ Meta Bioscience ครับผม
คลิปนี้สนับสนุนโดยแม่ธรณีพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตเพิ่มผลผลิตชีวิตเปลี่ยน